จะต้องออกตามฤกษ์ตามยามแล้วออกตามทิศ แล้วถ้าออกไปใช่ไหมออกไปแล้วถ้าจับไม่ได้ไม่กลับ
จับไม่ได้ไม่กลับ
อ่ะ
นานสุดนี่เท่าที่ อาหนุ่ยจำความได้นี่ ท่านไปนานสุดนี่
บางครอบครัวเขาไม่กินหรอกครับ
อืม
หมูมันหมูเนื้อขาว
อืม
แต่บ้านผมนี่เห็นประจำ ผู้ร้ายคนแรกที่พ่อผมปราบเลยนะ
อืม
ลุงกลับ คำทองแต่เขาจับไม่ได้คือเจ้าหน้าที่
ลุง
ไม่รู้กี่รุ่นแล้ว ไม่เคยเห็นตัวเสือกลับ เมื่อวานตอนที่พ่อผมยืนอยู่ลุงกลับอยู่ที่ใต้ต้นมะขามห่างจากพ่อผมสักไม่ถึง10 เมตร
เห็นอยู่ตรงหน้าว่าล่วงไปแล้ว
จะเอาลงมาให้
ตำรวจขึ้นไปไม่เห็น
ตำรวจขึ้นไปไม่เห็น นั่นเก่งถึงขนาดนั้นนะ
อ๋อ พลางแกคงพลางใช่ไหมฮะ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับมูทอล์ก EP นี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆครับเพราะว่าวันนี้เราจะได้พูดคุยแบบเจาะลึกกับบุคคล อีกหนึ่งคนที่เรียกว่า เป็นบุคคลในตำนานของเมืองนครศรีธรรมราชเพราะว่าท่านนี้คือ คุณอาหนุ่ยท่านณสรรพันธรักษ์ราชเดชสวัสดีครับอาหนุ่ยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห วันนี้มูทอล์กต้องบอกเลยว่าพิเศษมากครับเดินทางมา จากกรุงเทพจนถึงแดนใต้อันนี้นะครับจุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยที่เมื่อกี้ผมเปิดรายการแล้วก็เห็นภาพบรรยากาศต่างๆอาหนุ่ย จุดนี้ครับเรียกว่าอะไร
ตรงนี้นี่เป็นบ้านอยู่อาศัยนะแต่เขาไปเขียนว่าพิพิธภัณฑ์ผมก็ไม่ทราบจะ ให้เขาลบไม่ทราบให้ใครลบ เพราะต่างคนต่างไปลง
<laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า
เขาอาจจะเห็นพระเยอะคือผมเป็นคนชอบพระ
อ๋อ
นะ
นั้นเดี๋ยวต้องบอกว่าจุดที่ผมนั่งอยู่นี่คือจริงๆแล้วไม่ใช่พิพิธภัณฑ์คือบ้านส่วนบุคคลที่อยู่อาศัย
คือบ้าน ครับ
อ๋อ นะครับเราก็ไม่เข้าใจนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าทุกคนก็จะ search แบบนี้เพราะเข้าใจว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ถูกต้องไหมฮะ
ครับเพราะเขาเห็นพระเยอะเห็นคือ ส่วนใหญ่สมบัติของพ่อที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้จะอยู่ที่นี่อะไรแบบนั้นนะครับไม้ทุงไม้เท้าอะไรแบบนี้ครับ
นะครับ นั้นเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าจุดนี้คืออะไร ทราบอยู่แล้วว่าอาหนุ่ยเป็นบุตรของท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชหรือพลตำรวจตรีขุนพันธ์นะครับ คุณอาหนุ่ยเนี่ยเป็นบุตรคนที่เท่าไหร่
คนที่9ฮะ
คนที่ 9 9เลย
ครับ ครับ
ขออนุญาตถามนะครับคุณปู่ผมเรียกคุณปู่แล้วกันคุณปู่เนี่ยมีลูกหลานหรือลูกแท้ๆโดยสายเลือดในกี่ท่านครับ
ก็นี่ลูกในสายเลือดแท้ๆไม่13
ทั้งหมด9คน 13คนแล้วมีผู้ชายหมดเลยไหมฮะ
ผู้ชาย 2 คน ครับ
13คนมีผู้ชายแค่ 2คือคุณอาหนุ่ยแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
เราทราบอยู่แล้วว่าคุณปู่ขุนพันธ์เนี่ยหรือท่านขุนพันธ์เนี่ยมีภารกิจเยอะแยะมากมายเพราะว่าขึ้นชื่อลือนามอยู่แล้วว่าเป็นมือปราบจอมขมังเวท แล้วเอาเวลาที่ไหนเลี้ยงลูก
แม่ผมเลี้ยงส่วนใหญ่แม่เลี้ยงเพราะว่า
พูดมาเลยว่าแม่เลี้ยง
พ่อนี่ ถ้า ออกไปจับผู้ร้ายนะ
ครับ
จะต้องออกตามฤกษ์ตามยามแล้วออกตามทิศ พ่อนี่
เลิกยาม
ฤกษ์ยามแล้วก็ทิศ
เพื่ออะไรครับ
คือ พวกไสยศาสตร์เขาจะ เป็นแบบนั้นนะ
อืม
คือถ้าออกไปทางทิศ ผีหลวงเหลาเหล็ก
อืมอืมอืม
เขาจะไม่ออก
อืม
นะ จะต้องออกไปทางทิศเทวดา
อืม อืม
แล้วทิศเทวดานี่แต่ละวันมันจะเวียนไปมันจะมีอยู่8 ทิศ
ครับ อ๋อเป็นการดูฤกษ์ยามว่าทิศเนี้ยถ้าตามความเชื่อนะครับคุณผู้ชมทิศผีหลวงเนี่ยอาจจะเป็นทิศที่อัปมงคล
ครับ นะ อัปมงคล
ทิศที่เป็นเขาเรียกว่าทิศดวงชะตาขาดอะไรแบบนี้
ครับอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้ทิศนั้นซึ่ง คุณปู่ขุนพันธ์เนี่ยก็ใช้ฤกษ์ยามอุบากองเหล่านี้ในการตรวจดวงเพื่อจะออกไปทำการจับคนร้ายตลอด
ครับ ครับ ครับแล้วถ้าออกไปใช่ไหมออกไปแล้วถ้าจับไม่ได้ไม่กลับ
จับไม่ได้ไม่กลับ
อ่ะแล้วไม่ใช่ไป สะดวกเหมือนสมัยนี้นะ
อืม
โทรศัพท์ก็ไม่มี
อืม
ต้องขี่ม้า
ขี่ม้าไป
โจรก็ขี่ม้าตำรวจก็ขี่ม้า
อืม อืม
นะ
โอ้เพื่อที่จะไปจับด้วย
ครับ
ไปนานๆสุดนี่เท่าที่ อาหนุ่ยจำความได้นี่ ท่านไปนานสุดนี่ใช้
3 เดือน
3 เดือน
3 เดือน2 เดือนเดือนหนึ่ง
หายไปเลย
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะย้อนกลับไปยุคเก่าเมื่อกี้อาหนุ่ยบอกว่ามันไม่มีเครื่องมือติดต่อสื่อสารเพราะฉะนั้น3
ครับ
เดือนนี่ก็หายสาบสูญไปเลยเราไม่รู้เลย
หายไปเลยครับเงินเดือนก็ไม่มอบอำนาจให้แม่ผมไปเบิก
เดี๋ยว เรื่องนี้น่าสนใจคุณผู้ชม คือเรื่องนี้นะไม่ต้องแปลกใจนะว่ามีเสียงหลังกล้องวันนี้เรามาทริปบุญกันต้องถามมาหน่อยว่าเรื่องนี้เงินเดือนไม่เบิก เพราะคุณพ่อไม่อยู่ด้วย
ไม่อยู่นะ
พอไม่เบิกก็เท่ากับไม่มีค่าใช้จ่ายหรือไม่มีสตุ้งสตางค์
ใช่
แล้วอยู่กันยังไงอ่ะ3 เดือน
คุณยายฮะ
พึ่งคุณยาย
คุณยายเอามาให้ แม่ผมนี่เป็นคนจังหวัดพัทลุง
อืม
นะ คุณยายเอามาให้บ้างแม่พาผมไปเอาตังค์บ้าง
อืม
นะ
ก็คือได้คุณยายอุปถัมภ์มา
ครับคุณยายอุปถัมภ์บ้านหลังนี้ก็เหมือนกันผมไม่อายหรอกผมบอกแล้วผมพูดตรงๆยายผมซื้อให้ซื้อที่ดินให้แต่ผมมาสร้างเอง
บ้านหลังที่เรานั่งคุยกันใช่ไหมฮะ อ๋อก็คือเป็นมรดกที่คุณยายซื้อให้
ครับ เป็นมรดกครับซื้อให้
นะครับแล้วครั้งนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าคุณยายยังไม่ได้มาช่วยหรือว่ายังไม่ได้เอาสตุ้งสตังมาให้ถ้าสมมุติว่ามาไม่ทันจริงๆอ่ะทำกันยังไงครับอยู่กินหรืออะไรกันยังไง
ก็เอามาให้ถ้าไม่เอามาให้ก็แม่ผมไม่เอาไง
อ๋อ
คือคำว่าอดนี่ไม่มีแต่ถามว่าสมบูรณ์ไหมได้กินเหมือนคนอื่นไหม
ไม่มี
ไม่ ฮะ
อ๋อ คือมีกินแหละ
มีกิน
แต่แค่
ฮะ
ก็ตามสถานะณตอนนั้น
ครับ ครับ
กินอะไรกันครับคือแล้วลูก13คนเนี่ยไล่ๆกันหมดเลยไหมฮะ
ไล่กันนะน้องกับผมนี่ก็ห่างกันหัวปีท้ายปี
อ๋อ
ฮะคือห่างกันคนละปีแต่
ครับ
ต่อกันนะ ครับ
ต่อหัวปีชนปีเลย
ครับ
ต่อกันมาอย่างนี้จนเกือบ13คน
ครับ
แล้วเวลานั่งกินข้าวทำเป็นยังไงฮะบรรยากาศ
โอ้กินข้าวก็ ตั้งวงกินกันเลยครับ
นั่งวงเป็นกลมๆอย่างเงี้ย
ก็ผมถึงบอกว่า บางครอบครัวเขาไม่กินหรอกครับ
อืม
หมูมันหมูเนื้อขาวอ่ะ
อืม
แต่บ้านผมนี่เห็นประจำ
เป็นยังไงฮะมันหมูเนื้อขาวคือ
มันหมูเนื้อขาวที่เขาเอามา สมัยก่อนทางใต้เขาเรียกเจียวนะคือเอา
อ๋อ อ๋อมันหมูที่เอามาเจียวน้ำมัน
มาทำมันหมูครับ
กินมันหมูที่เจียวน้ำมันหรือกากหมู
ไม่ใช่กินหมูเนื้อขาวที่เขาจะเอามาทำน้ำมันนั่นแหละผัดกับผักบุ้งฮะ
ไม่เลี่ยนเหรอฮะ ไม่เลี่ยนเหรอฮะ
ไม่เลี่ยนหรอกใส่น้ำปลา
อ๋อ ไม่เลี่ยนหรอกใส่น้ำปลา
ครับ ใส่น้ำปลา
แล้วอ๋อกินเฉพาะเป็นบางครั้งหรือกินนานไหมครั้งหนึ่ง
โดยมากจะเป็นปลายเดือนนะ
ปลายเดือน <laughs> อ๋อช่วงปลายเดือน
ฮะ ครับ
ช่วงคุณพ่อไม่มากลับมาเซ็นเบิกให้
ไม่เคยกลับมาถ้าจับโจรจับผู้ร้ายไม่ได้ไม่กลับ
เมื่อได้เลิกได้ยามกระทันหันแต่เลิกดีก็ต้องออกไปเลย
ออกเลยฮะ
ออกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจับได้เมื่อไหร่แต่ จับได้เท่านั้นถึงจะกลับมา
ครับ
โจรใต้หรือโจรบุคคลสำคัญ ในตำนานที่รู้สึกว่า เป็นที่จดจำของอาหน่วยเองที่คุณพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นท่านไหนครับ
ผู้ร้ายคนแรกที่พ่อผมปราบเลยนะ
อืม
ลุงกลับ คำทอง
ลุง ลุงกลับหรือเสือกลับ
เสือกลับ
ปราบ
แต่ทางผมนี่เรียกติดปากว่าเรียกว่าลุงกลับเพ
เอ้าทำไมเรียกว่าลุงกลับครับ
ราะว่า เป็นรุ่นพี่พ่อผมไง รุ่นพี่ในทาง ไสยศาสตร์นะไม่ใช่รุ่นพี่ทางโรงเรียนตำรวจ
อ๋อเหมือนเป็นรุ่นพี่ในการเรียนศาสตร์วิชา
โรงเรียนนายร้อย ครับ ลุงกลับนี่ เป็นรุ่นพี่พ่อผมที่เรียนที่เขาอ้อก่อนพ่อผม ฮะ แล้วเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเป็นโจรเลยเขา
เรียนมาแล้วก็เพื่อที่จะ
ครับ
เป็นวิชาชีพโจร
เป็นวิชาชีพโจร
แต่คุณปู่ขุนพันธ์เนี่ย เรียนมาแล้วก็เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
นั้นทีนี้
คือสายนั้นนี่ไม่เป็นตำรวจก็เป็นโจรเนี่ย
มีแค่สองทาง
สองทาง
ไม่มีเรียนเพื่อมาเป็นคนธรรมดาทำมาหากิน
ครับ ไม่อะ
เสือกลับคำทองนี่เป็นเสือหนึ่งที่มีความร้ายกาจแล้วอยู่ที่ไหนครับ
คือ พ่อผมเงินเดือน60 บาทเสือกลับค่าตัว600ค่าหัว
ค่าหัว 600
ฮะอยู่พัทลุงฮะ
พัทลุง
ครับพัทลุง
แล้วเสือกลับนี่ เขาเป็นโจรที่โหดเหี้ยมไหมฮะอาหนุ่ย
ถามว่าโหดไหมไม่โหดนะเสือกลับ
อ้าวแล้ว
แต่เขาจับไม่ได้คือเจ้าหน้าที่ ไม่รู้กี่รุ่นแล้ว ไม่เคยเห็นตัวเสือกลับ
อ๋อ
เพราะเสือกลับนี่เขาบอกว่าหายตัวได้
อ๋อเขาเล่ากันว่าเล่าลือกันว่าเสือกลับเนี่ยหายตัวได้จริงๆแล้วความเก่งกาจเนี่ยไม่ได้หมายถึงในเรื่องของเราปล้นฆ่าหรือปล้นอย่างเดียวแต่กี่รุ่นกี่รุ่นก็ไม่พบตัว
ครับ ไม่พบตัว
ไม่เจอตัวสักที
ครับ ขนาดพ่อผมไปปราบนี่พ่อผมเห็น เพราะพ่อผมเรียนถึง
เห็นเลยว่าเสือกลับ
ฮะ คือตอนเรียนนี่พ่อผมถามว่าจับเสือกลับได้หรือยังอาจารย์ว่ายังจับไม่ได้เอาแกก็เรียนเรียนเรียนจนอาจารย์ว่าจับได้แล้วแต่ต้องเข้าถึงตัว
อ๋อ คือหมายความว่าท่านขุนพันธ์เนี่ยไปเรียนวิชาแล้วก็ถามครูบาอาจารย์ว่าเรียนถึงขั้นนี้สามารถที่จะจับเสือกลับได้ไหม
ฮะ ครับ
ครั้งแรกๆก็ยังไม่ได้
ไม่ได้
จนถามอาจารย์จนเชื่อแน่ใจแล้วว่าจับได้แล้ว
ครับ ใช่
ถึงออกไปจับ
ฮะออกไปจับ
แต่ก็ต้องจับที่ตัว
แต่ต้องมัดต้องจับ
เหมือนคนเจอกันอย่างนี้เลยนะ
คือจับแบบนี้เลยแหละจับกุมเลย
ระยะเจอกันแล้วตะครุบเลย
ครับ
แล้วทำยังไงล่ะทีนี้อาหน่วย
พ่อผมไปนะไปถึงก็ กลางดึก
ครับ
มีคนนำไป บอกว่านั่นแหละบ้านเสือกลับ ก็พ่อผมเฝ้าจนสว่าง
ไปตั้งแต่ดึก
ครับ แกนุ่งสลุง ผ้าขาวม้าอะ
เสือกลับใช่ไหมฮะ
ผ้าขาวม้าพาดบ่าออกมาบ้วนปากหน้าบ้าน
ครับ
ที่นกชานนะ
ครับ
ฮะเพราะบ้านทางใต้ก็จะมี นกชานบ้าน
ครับ
เหตุที่ต้องมีนี่ พวกคนใต้นี่ชอบกินเหล้า
ครับ
ฮะ ออกมาบ้วนปากพ่อผมสะกิดตำรวจว่านั่นไอ้กลับออกมาแล้ว
อืม
ตำรวจไม่เห็น ตำรวจที่ไปกับพ่อผม
ตำรวจที่ไปด้วยกัน
ไม่เห็นนะ
อ๋อ
พ่อผมว่ามึงดูให้ดีเห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แกเดินเข้าไปในบ้านแป๊บหนึ่งสงสัยลงทางหลังบ้าน
อืม
ไปซ่อมคอกควายอยู่หลังบ้านเสียงตอกไม้ปกปกปก
เออ
อะพ่อผมว่าถ้าไม่เห็นก็คลานตามกูมา
อืม
คลานเข้าไปจะถึงตัวแล้ว ตำรวจก็ยังไม่เห็น
คือเหมือนเขาเรียกว่า ตามจนระยะประชิด
ครับ
จะถึงตัวแล้วแต่ตำรวจที่คานตามไปก็ไม่เห็น
จะถึง ก็ไม่เห็น
แล้วทำยังไงต่อฮะ
แล้วแกก็เดินมาทีนี้แกเดินมา
ครับ
ฮะเดินเข้ามาหาพ่อผม ตำรวจก็ไม่เห็น
ยังไม่เห็นอีก
ฮะไม่เห็น
เออ
แล้วแกเห็นทีนี้เห็นตำรวจแกวิ่งเนี่ยแกวิ่งอ้อมกลับไปคือวิ่งย้อนหลังไปไง
ครับ อ๋อคือกลายเป็นว่าแกเห็นก่อน
แกเห็นก่อน
ก็เลยวิ่งย้อนเข้าไปข้างหลัง
ครับ พอแกเริ่มวิ่งไงตำรวจก็เห็นทีนี้
เหมือนอาคมมันคลาย
ฮะก็แบ่งกันฮะแบ่งกันไล่คือข้อความจะอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ใบสองสายทางนี้สายทางนี้สาย
อ๋อจะล้อมไปชนเลย
ฮะ ครับแกสะดุดล้ม
เสือกลับ
สะดุดเถาวัลย์ว่าสะดุดอะไรไม่รู้เลยล้ม แกไม่มีปืนนะมีแต่มีด
อืม
ล้มแล้วแกหมุนเลยหมุนจะแทง
อืม
ใครตะครุบแล้วก็แทง
อืม
ใครก็ไม่กล้าใช่ไหมเพราะ
อืม
คนถือมีดเนี่ย
อ่า
ลุกขึ้นวิ่ง วิ่งลงไปในห้วยแห้งนะมันก็มีน้ำบ้างนั่นแหละ
ครับ
นะแต่ทางใต้อะครับน้ำขนาด
เป็นเลนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครึ่งแข้งนี่แหละ
ครับ
ฮะพอวิ่งขึ้นเนินเนี่ย ตำรวจยิง เต็มหลังเลย
ยิงเข้าหลังเสือกลับ
ยิงเข้าหลัง
โดนไหมฮะ
โดน เพราะลูกปืนนี้พ่อผม ลงอักขระไปหมดแล้วฮะทุกคน
จานอัคระ อ๋อ คือท่านขุนเนี่ยนอกจากดูฤกษ์ดูยามแล้วเนี่ยท่านขุนท่านก็เตรียมอุปกรณ์ก็มีการลงมนต์คาถาอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ คือพ่อผมจะดูหมดเลย ดวงชะตาของลูกน้องที่ไปด้วยกันนี่ถ้ามีเจ็บมีตายจะไม่พาไปเลย
อืม อืม
ครับ ยิงหล่นลงมาเข้าไปตะครุบหาย
เห็นอยู่ตรงหน้าว่าล่วงไปแล้ว
จะ เนี่ยไม่ถึง10 เมตรนี่
พอไปถึงหายอีก
วิ่ง อะแกขึ้นเนินไงสวยเลยยิง
อ๋อ
หาไม่เจอหาไม่เจอกลับบ้าน
ขุนพันธ์กลับ
อะกลับบ้าน
อ่า
ลุงกลับต้องกลับมาบ้านเพราะไม่มีปืน แกคิดแบบนั้นใช่ไหม
อ๋อคือตอนนั้นที่ไปเนี่ยวิ่งไปแต่ตัวเพราะไปซ่อมเหมือนที่เมื่อกี้นะว่าไปทำข้อควายไม่มีอุปกรณ์อะไรติดตัวเลย
ไปซ่อมคอกควายแกไง นะฮะ ครับ
ก็เลยเฝ้าอยู่ตรงบ้านหรือไงฮะ
ครับพ่อบ้าน
ว่าเดี๋ยวลุงกลับเนี่ยต้องกลับมา
ลุงกลับต้องกลับมาแน่ แล้วพ่อผมมาใช่ไหม
ครับ
มายืนหน้าบ้านไม่กล้าขึ้นเหมือนกันบ้านแกผมไม่รู้แกมีอาถรรพ์อะไรไว้บ้างใช่ไหม
อ๋อ
คือเขากลัวกันไง
ก็ดูเชิงเหมือนกันต่างคนต่างดูกัน
อะดูเชิงเหมือนกัน พ่อผมก็
ครับ
เอาทรายที่บันไดแกแหละ
ครับ
เขาก็มาไล่คาถาของเขาอะ
ครับ
ทางใต้เรียกว่าปลอง
พรอง
ปลอง
ปรอง
ปลองแต่ทางนู้น คือทำให้เสื่อมเนี่ยถ้าเป็นภาษา
อ๋อ
หนังสือก็
เสื่อม
ทำให้เสื่อม
ปรองแต่ทางนี้เรียกปรอง
อะ แต่ถ้า ทางไสยศาสตร์ทางภาคกลาง
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าคัดของ
คัดของ
คัดของ
อ๋ออันนี้เข้าใจ
คัดวิชาคัดให้เสื่อมไหม
ทำให้อะไรที่มันมีในตัวออกไปให้หมด
ฮะ พ่อผมก็มาเสกแล้วคว้างข้ามหลังคา3 กำ
3 กรรม นั้นทีนี้แสดงว่า
คว้างเสร็จให้ตำรวจขึ้นไปบนบ้านไปเอาพระว่าต้องแขวนอยู่บนบ้านถูกไหม
แต่ท่านขุนพันธ์ไม่ขึ้น
เพราะแกไปนี่แกไม่มีอะไรเลยไงแกนุ่งสลงผ้าขาวม้าบาดบาแล้วก็มีมีดพระอันนึง
อ๋อ ท่านขุนพันธ์ ให้ตำรวจ2 คนวิ่งขึ้นไป
ฮะ ตำรวจขึ้นคนหนึ่งสองสามเที่ยว บอกพ่อผมไม่มี
อืม
พ่อผมว่ามึงหาให้ดี
อืม
หาให้ดีเพราะมันไปมันไม่ผ่าอะไรไปเลย
อืม
เห็นกันอยู่นี่
อ่าอ่าอ่า
ครับ หาไม่เจอ
ครับ
กลับ แต่บอกลูกลุงกลับว่าพรุ่งนี้พ่อผมจะมาใหม่
อืม
พอรุ่งเช้าพ่อผมไป
อืม
ลูกชายบอกเมื่อวานนั้นตอนที่พ่อผมยืนอยู่ลุงกลับอยู่ที่ใต้ต้นมะขามห่างจากพ่อผมสักไม่ถึง10 เมตรแกยืนดูอยู่แต่พ่อผมมองไม่เห็น
จริงๆอยู่ท่านก็อยู่ตลอดเลยลุงกำเนี่ยครับ
ลุงกลับจะมาบ้านมาจะมาขึ้นบ้านนี่แหละแต่พ่อผมมาถึงก่อน
แต่แค่ไม่เห็นฮะไม่เห็นท่าน
พ่อผมไม่เห็นแล้วตอนนั้นแต่แกมายืนอยู่ข้างหลังนี่
โอ้ถ้าเขาตอนนั้นเขา
แกก็นักเลงนะ
อืม
ถ้าแกไม่นักเลง
เออ
แกเลือกเอาเลยจะเอาใครตำรวจ
ใช่ผมคิดในใจว่าถ้าตอนนั้นท่านมีอาวุธหรือถ้าท่านจะจู่โจมจริงๆก็
ไม่ต้องอาวุธหรอกมีดพระที่แกถือนี่แหละ
ถึงขั้นชีวิตนะ
ถึงไม่เข้าก็ผมว่าหลับ
ก็อย่างน้อยก็เจ็บตัวนะ
หลับ
บล็อกเข้าไปทีนึงนะ
โดนหัวนี่รับรองว่า
อ๋อแต่เหมือนท่านก็เหมือนไว้เชิง
แกก็นักเลง ครับ หลังจากพ่อผมกลับแล้วลุงกลับใช้ให้ลูกชายแกขึ้นไปเอาพระ
อืม
แล้วลูกชายแกว่าตำรวจขึ้นไปไม่รู้กี่รอบ
อืม
2-3 คนขึ้น
อืม
ไม่เหลือแล้วแหละ แกว่ามึงไปเอานั่นนะแขวนอยู่ที่เสากลางบ้านนะ
อืม อืม
ลูกชายแกเอาลงมาให้
ตำรวจขึ้นไปไม่เห็น
ตำรวจขึ้นไปไม่เห็น นั่นเก่งถึงขนาดนั้นนะ
อ๋อ พลางแกคงพลางใช่ไหมฮะ
แน่นอนลุงกลับ
อืม
ครับ แล้วแกไม่ขึ้นบ้านเลย ย้ายไปอยู่ที่ ข้ามภูเขาเขาพับผ้าเขาเรียก
อืม เขาพับผ้า
คือมันจะเป็นภูเขากั้นแดนจังหวัดตรังกับพัทลุง
อ๋อ
ครับ แกไปเลย
ก็ย้ายข้ามเขาไปเลย
แกไปเลยไม่กลับมาอีกเลย
เพราะบ้านหลังนั้นก็คือเรียกว่าขึ้นไม่ได้เพราะขึ้นไปว่าท่านขุนท่านวาง
ใช่ ใช่แกยืนมองอยู่นี่
อาคงไว้ อ๋อ
แกยืนมองอยู่นะ
หลังจากนั้นก็จากบ้านนั้นไปเลย
ครับจากบ้านนั้นไปเลยแล้วก็ ลูกเมียก็ตามไป
อืม
ครับ
อ๋อแล้วก็ย้ายจากตรงจังหวัดตรังจากพัทลุง
จากพัทลุงไปอยู่ตรัง
ไปตรังเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่พัทลุง
ไม่กลับมาอีกเลย แล้วพ่อผมเกษียณ ทอดกฐินที่วัดเขาอ้อปกติลุงกลับแกจะมาทุกปีถ้าพ่อ
อ๋อเพราะเป็นสำนักเดียวกัน
ครับแต่ถ้าพ่อผมไปลุงกลับไม่มา
เพราะอะไรฮะ
แกว่าแกไม่คบ
อ๋อไม่ครบ
ไอ้นายร้อยคนนี้กูไม่คบ
ไม่ครบ
เพราะทำกูเจ็บแกว่า
อ๋อทำเจ็บ
ทำเจ็บ
เพราะอ๋อเหมือนต้องระหกระเหเร่ร่อน
ใช่
อ๋องั้นก็แสดงว่าอย่างนี้ ในตามภาษาคือท่านไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เสียชีพเสียชีวิต
ครับ
แต่ในทางนี้เหมือนเสียหน้าใช่ไหม
ครับ
อ๋อแกคงงอน
ก็โอ้โจร ค่าหัว600บ้านเองก็อยู่ไม่ได้คิดถึงเราใช่ไหม
อืม อ่าอ่าอ่า โอ้โหเป็นเหมือนมหาโจรนะ
เอาไหนมึงว่ามึงกับกูอาจารย์เดียวกันนะ
อ๋อเสียหน้าเสียหน้า
<laughs> ผมครับ ไม่เคยเลยพ่อผม2-3 ครั้งที่นัดคนที่คุยกับลุงกลับได้ว่าเรามาดีกันนะคือจบกันทั้งสองคนแล้ว
อืม คือมันเรื่องมันนานมาแล้ว
นานแล้ว แกก็เกษียณแล้วลุงกลับก็ เลิกแล้วไง
อืม
ไม่ยอมเจอ
อืม
จนตายจากกันสองคน
อืม โอ้โห จน ลมหายใจสุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาเจอกัน
ครับ ไม่ได้กลับมาเจอกัน